เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่คิว
ได้ครับตัวแรกเป็นตัวไหนดีครับพี่มิน
นี่เลยค่ะพี่คิวสวยๆแบบนี้เลย
อ่านี่เลย
ขออนุญาตอัญเชิญเข้ามากับนี่เลยค่ะ พัดลมไอเย็นเนาะ ตัวนี้ แปด ลิตรนะคะสีขาวรุ่น
ครับผม
เอ ซี Classic หนึ่งนะคะ จากแบรนด์ ฮาตาริ
ฮาตาลิ
นี
นี่เลย่ขึ้นชื่อเรื่องพัดลมอยู่แล้วนะครับสำหรับฮาตาลินะพี่มิน
ใช่แบรนด์นี้โด่งดังมากเรื่องพัดลมนะ บอกเลยว่าเรื่องความเย็นเนี่ยทันใจแน่นอนค่ะพี่คิว
เป็นครับตัวนี้ความสามารถพิเศษของเขาครับผมจุดเด่นก็คือ
โอ้โห เยอะมากพี่คิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มพลังเย็นนะคะด้วยระบบคูลมาพร้อมระบบลดความชื้นสะสมที่ตัวเครื่องให้คุณเย็นสบายไร้กลิ่นอับเลย
อ่าหลากหลายเลย ครับ อ่าโอ้โห ครับผม
เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนดีกว่าค่ะพี่คิว
นี่ดีไซน์ครับ
ตัวนี้ดีไซน์นี่ความสูงกำลังดีเลยประมาณ
ประมาณช่วงเอวนะช่วงเอว
ขนาดประมาณเอวก็ประมาณร้อยร้อยเซนเนาะประมาณนี้นะคะตัวนี้
อ่าประมาณหนึ่งร้อยเซน
ซึ่งตัวนี้เนี่ยดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีขาวล้วนเลยและมีลูกเล่นด้านบนตัวนี้เลยนะคะในการเป็นแผงควบคุม
ครับ อ่า เป็นแผงควบคุมแบบไหนครับ
ตัวนี้เป็นแบบว่าระบบแบบทัชได้เลยสัมผัสใช่ค่ะ
สัมทัชสัมผัสได้เลยนะโอ้เยี่ยมเลยครับ
และนอกจากนี้ตัวนี้ค่ะพี่คิว ในเรื่องของโปรแกรมเนี่ยมีเยอะมากเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยในการทำความเย็นเนาะปรับสวิงขึ้นลงนะคะตัวนี้ปรับระดับความเย็นได้ปรับระดับ
เป็นไงครับ อ่าเปิดปิด อ่าขึ้นลงนะครับ อ่า
speed แรงลมได้ถึงสี่ระดับเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ปรับนี่เลยสายซ้ายขวาได้ตามได้เย็นทั่วถึงเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้อง
ตัวนี้
และแน่นอนพี่มินและนี่เลยระบบสุดท้ายของเขาความพิเศษเลยนะตัวนี้เขามีระบบนะที่ทำให้อากาศเนี่ยสดชื่นและบริสุทธิ์อย่างระบบไอออนไนเซอร์ครับที่ปล่อยประจุ
ค่ะ อื ม
อ่าไอออนลบนะใช่ถูกต้องเพื่อดักจับฝุ่นละอองพี่มินทำให้อากาศเนี่ยสดชื่นและบริสุทธิ์มากขึ้นนั่นเองนะครับ
ฆ่าเชื้อเนาะ นอกจากนี้ค่ะพี่คิวเรื่องของความทนทานบอกเลยว่า
เป็นไงครับตัวนี้
ทนทานมากด้วยดีไซน์ที่แข็งแรงและในการเคลื่อนย้ายนี่บอกเลยพี่คิวมีที่จับให้ด้านข้าง
อ่า เป็นไงครับ อ่ายกได้ด้วยนี
นี่ยกได้
่
ล้อก็มีมาให้ครบเลยนะคะทีนี้นี่เคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยไม่ต้องเหนื่อยกันเลยทีเดียว
ครับผม อ่า จะทิศทางไหนก็คือปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย
ใช้ได้ตามสะดวกเลย และนอกจากนี้ในเรื่องของเรื่องของการเป็นพัดลมไอเย็นเนาะก็เราก็ต้องมีการใส่น้ำใช่ไหมคะพี่คิวตัวนี้เรามีนี่เลยการบอกระดับ
นะครับ อ่า ถูกต้อง อ่าบอกด้วยว่าน้ำใกล้หมดหรือยังใช่ไหมพี่มิ้นเพื่อจะได้เติมได้อย่างถูกต้องถูกเวลานะครับ
ด้านหน้า สามารถมองเห็นได้เลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และเดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังกันนิดนึงพี่คิว
นี่
นี่เลยสายไฟข้างล่างปลั๊กไฟยาวมากเลยนะพี่คิวตัวนี้และในการใส่น้ำนี่เลยเราสามารถใส่น้ำได้ในช่องด้านล่าง
อ่าครับผม ง่ายๆเลยเนาะ
รวมถึงนี่เลยเรามี gel pad ค่ะพี่คิวต
ครับ
ัวนี้เป็นนี่เลยเป็น gel pad เรื่องของความการกระจายน้ำความเย็นนั่นเอง
อ่าโหเยี่ยมเลยครับ
ตัวนี้ก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าเทฟลอนเนาะเป็นเคลือบสารต่างๆพร้อมแล้วรวดเย็นได้ทันใจแน่นอนค่ะ
ขอเป็นแบบเทฟลอนเลย โหเยี่ยมเลย